สวัสดีครับ วันนี้นำเหรียญ แม่ทัพหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ ปี 2511 เอามาให้ชมดูนะครับ เผื่อท่านใดมีนะครับ ยินดีรับเช่านะครับ อันนี้ แยกเป็นบล็อกก็ อันนี้จะเรียกว่าบล็อกดาวใหญ่ วิธีสังเกตดาวใหญ่เป็นแบบไหนก็ จะมีดาวตรงนี้ครับ แบบนี้จะเป็นดาวใหญ่ ดาวใหญ่ด้านนี้ขอบจะเต็มครับ ขอบด้านในนะ ขอบเส้นด้านในเส้นจะเต็ม จำหน้าตาให้แม่นนะครับ ใครมีสวยๆรับเช่าหลักหมื่นนะครับ เหรียญนี้จะเป็น เนื้อฝาบาท เป็นดาวเล็ก ดาวเล็กเส้นด้านนี้จะไม่เต็มนะครับ จะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เห็นไหมครับระหว่างเส้น เนื้อฝาบาทโดยส่วนใหญ่เท่าที่เจอนะครับ จะแตกกาบแบบนี้ ไม่ทราบว่าคนอื่นเรียกแบบไหนนะครับ ส่วนตัวจะเรียกว่าแตกกาบแล้วกัน แบบนี้ก็รับเช่า หลักหมื่นเหมือนกันครับ สวยๆนะครับ จะให้ดูตัวตัด หรือว่า จุดจ่ายตังค์เลยเลยป่ะครับ ตัวตัดแม่ทัพต้องเป็นในลักษณะแบบนี้เท่านั้นนะครับ ผมพูดไม่ค่อยเก่ง ต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครมีสวยๆรับเช่านะครับ หลักหมื่น ลองส่งรูปมาที่ไลน์ได้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ